航空
ก็สนามบินดอนเมืองครับ ค่อนข้างจะเงียบเหงาช่วงนี้มีเที่ยวบิน
零
เปิดมาไม่กี่รายนะครับ
五
ก็เพิ่งจะเปิดกันมาตรการระยะสามนะครับ นี่ตรงเป็นผู้โดยสารขาออกก็จะออกมาด้านนี้นะฮะอัปเดตก็คือแลกเปลี่ยนเงินตรานี้ปิดกันหมดนะครับ รวมทั้งบริการต่างๆ อย่างเช่น Airport Tel เนี่ยที่เป็นบริการส่งกระเป๋าไปตามโรงแรมเขาก็หยุดให้บริการนะครับ
โปรดทราบ
เขาบอกว่าจะมาเปิดหนึ่งพฤษภาก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ เพราะว่าคงขึ้นกับมาตรการภาครัฐ อันนี้เขา
请注意，
รับส่งกระเป๋าไป
从
ตามโรงแรมครับ
乌龙
คือผู้โดยสารนี่ก็สามารถไปเที่ยวต่อได้นะ
起飞的
泰国皇。
Airport Bus ก็ยังมีอยู่นะครับแลกเงินตรงนี้ไม่มีร้านบางร้านไม่มีแบ็คแคนยอนเปิดนะครับนู่นผู้โดยสารออกมา รถเช่ายังมีอยู่นะครับรถเช่านะฮะแต่คงก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าด้วยถามเรื่องรถเช่านะฮะได้ บรรยากาศร้านอาหารนะครับ หลายร้านที่เขาเปิดก็นั่งได้นะครับทานอาหารนะแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ แต่ว่าจะมีโต๊ะที่นั่งที่สลับกันไม่ให้นั่งชนกันนะครับ อันนี้ร้านแบ็คแคนยอนที่เทอร์มินอลสองดอนเมืองครับ ผู้โดยสารขาเข้าในประเทศครับ เดี๋ยวไปดูผู้โดยสารขาออกในประเทศนะครับ ว่าโซนร้านค้าครับ
Attention please. For security reasons, please do not leave your belongings unattended.
ต้องขึ้นอีกชั้นนะครับ
Otherwise,
ขึ้นมาโซนผู้โดยสารขาออกนะครับ ซึ่งตรงที่แท็กซี่จะส่งเราถ้าเราเดินทางนะครับไปรษณีย์เปิดนะครับ ร้านบีนี่นี่เปิดนะฮะไปรษณีย์เปิด แลกเงินปิดนะฮะไฟเปิดแต่แลกเงินไม่เปิดครับ นี่เคาน์เตอร์เช็คอินนะฮะด้านนู้นประชาสัมพันธ์เคาน์เตอร์ขายตั๋วก็ด้านนู้นก็เปิดตามปกตินะครับ เก้าอี้นั่งก็มีระยะห่างนะครับ เว้นตัวเว้นตัวครับ ร้านเปิดเป็นบางร้านครับ ชาตามือ ป๊อปคอร์นกับแบล็คแคนยอน เคาน์เตอร์สายการบินเปิดอยู่นะครับ แต่ตรงนี้ปิดนะ เคาน์เตอร์สองครับคงต้องไปเคาน์เตอร์หนึ่งนะฮะ คิวนี่น้อยลงมากเลย บริการห่อพลาสติกกระเป๋านี่ก็ปิดก่อนชั่วคราวครับ บรรยากาศเช็คอินก็ยังไม่นั่นนะครับ อีกอย่างตอนนี้เป็นตอนบ่ายด้วยครับ เพราะว่าปกติจะเป็นพวก flight เช้ากับ flight เย็นกันเยอะนะฮะ นี่ครับเราอยู่ชั้นสามเดี๋ยวขึ้นไปตรงชั้นสี่ที่เป็นร้านอาหารครับ ร้านกาแฟอเมซอนเปิดครับ แต่ว่าตรงนี้โรงแรมสลิปบ็อกนะครับยังปิดชั่วคราวอยู่ ตรงนี้เป็นโรงแรมที่พักนะครับ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์เช็คอิน แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ร้านกาแฟเล็กๆนะด้านนู้นเนี่ยจะเป็นที่พัก
各位乘客请注意，
หลายคนไม่ทราบอยู่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ
请泰国商务部通过的欢迎。
ช่วงนี้ก็ปิดก่อนนะครับชั่วคราว โซนเมจิกการ์เด้นนะครับที่เขาเคยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเบอร์เกอร์คิง มีร้านอาหารหลายอย่าง ตอนนี้ก็ปิดก่อนชั่วคราวครับ ตรงนี้จะอยู่ระหว่างเทอร์มินอล อาคารในประเทศที่อยู่ด้านหลังผมด้านนู้นจะเป็นอาคารระหว่างประเทศครับอาคารหนึ่ง นี่ก็บรรยากาศด้านล่างครับ ก็เงียบเหงากว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ ร้านชาไข่มุกแล้วก็สีลมวิลเลจนะครับ อันนี้ก็ปิดอยู่ฮะ นี่ครับสีลมวิลเลจนะครับก็ยังปิดอยู่ นะฮะขึ้นป้ายว่าปิดชั่วคราว ไก่ย่างดอนเมืองปิดชั่วคราวครับ เคาน์เตอร์เช็คอินหวงเหวงมากครับ พนักงานสายการบินรอลูกค้า ฟูจิกับร้านอาหารอื่นๆเนี่ยครับก็ปิดกันหมดนะครับตรงนี้ข้างบนนะฮะ ร้านลูกไก่ทองคริสปี้ครีมซับเวย์ปิดหมดครับไม่มีลูกค้า ปิดกันหมดครับ ร้านอาหารข้างบนนะฮะ นี่ลงมาอีกชั้นนะครับ ชั้นที่เป็นเช็คอินผู้โดยสารขาออกครับ ก็ มีคนอยู่บ้างครับแต่ว่าเงียบเหงากว่าเมื่อก่อนเยอะ นกแอร์เขาก็เปิดแต่เคาน์เตอร์ใหญ่นะไม่ได้เปิดเคาน์เตอร์เล็กเมื่อกี้ ถ้ามาติดต่อเรื่องตั๋วอะไรก็มาตรงนี้ครับ โครงการหลวงก็ปิดนะครับ เปิดแต่ร้านที่เทอร์มินอลหนึ่งนะฮะ มีร้านเมจิกอร่อยนะ เริ่มต้นสี่สิบบาทกับข้าวสองอย่างห้าสิบบาทกับข้าวสามอย่างหกสิบบาทครับ ก็ใครมาดอนเมืองยุคโควิด ช่วงนี้ก็ขายกันตลอดนะครับ ส่วนชั้นสองหลังบันไดเลื่อนนะครับ เซเว่นก็ยังเปิดอยู่ครับด้านนู้นนะฮะแล้วก็ ศูนย์อาหารเมจิกนะครับก็ยังเปิดอยู่เมจิกฟู้ดคอร์ทนะฮะแต่ถ้าเกิดใคร ไม่ต้องไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็ให้ขึ้น ขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับจะมีชั้นสามจะมีที่หนึ่ง ครับ ข้างหลังเซเว่นไปเนี่ยจะมีศูนย์อาหารอยู่นะฮะตรงนั้นก็ยังเปิดอยู่ครับสอบถามมาแล้ว ครับรถเช่าก็ยังเปิดอยู่ครับ แต่หลายร้านเนี่ยพอมาดูใกล้ๆแล้วเขา เปลี่ยนเวลานะครับเดี๋ยวนี้เปิดเจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสี่โมงครึ่งตอนเย็นตอนบ่ายนะครับ งั้นเวลาเปิดปิดจะไม่เหมือนเมื่อก่อนครับอาคารหนึ่งมีแต่ความมืดครับเพราะไม่มีเที่ยวบินเข้าออกระหว่างประเทศนะฮะ ร้านโครงการหลวงนี่เปิดอยู่นะครับร้านอื่นปิดหมดนะฮะ แต่โครงการหลวงที่อีกตึกก็ปิดนะฮะมีที่นี่ที่เดียว นี่เป็นแหล่งชุมนุมแม่บ้านไปแล้วครับ มืดสนิทครับเขาปิดไฟลดค่าใช้จ่ายด้วยสตาร์บัคอะไรปิดหมดนะฮะ ถาดมีป้ายว่าล้างแล้วนะฮะ ตรงเคาน์เตอร์เช็คอินปิดหมดครับ รกร้างว่างเปล่า นี่ครับมีแต่แม่บ้านเดินสวนกันนะเนี่ย นี่ครับมืดตื้อๆร้านแลกเงินก็ปิดหมดครับ นี่เคาน์เตอร์แอร์เอเชียเปิดอยู่นะครับตรงนี้ นะฮะ ก็ใครจะมาติดต่ออะไรก็ได้เคาน์เตอร์แอร์เอเชียอยู่นี่ฮะ แต่ว่าก็ไม่มีคิวไม่มีอะไร ไปรษณีย์เปิดไฟสว่างอยู่ฮะด้านนู้น ร้านอาหารข้างบนอะไรก็ปิดหมดครับตรงนี้ เพราะว่าไม่มีผู้โดยสารลงประเทศละ นี่ครับมืดตื้อๆเลยครับดอนเมือง ด้านนู้นเป็นโซนเหมือนทำใหม่ครับยังไม่เปิดใช้งาน โซนใหม่ครับยังไม่ใช้งาน ลงไปชั้นล่างมั่งครับอาคารหนึ่ง ตรงนี้เป็นชั้นลอยนะฮะ มีร้านเปิดครับ แต่ไม่มีผู้โดยสาร นี่เซเว่นนะมีเซเว่นเปิดอยู่ โอ้ถ้าไม่มีเซเว่นนี่ก็มืดตึ๊ดตื้อเลยเนี่ย ตรงนี้ต้องเป็นผู้โดยสารขาเข้า นี่มีแต่แม่บ้านเดินนะครับเปลี่ยนกะ ทุกอย่างรกร้างว่างเปล่าครับ ลงมาชั้นล่างสุดครับเหลือแต่เซเว่นเปิดอยู่นะ อันอื่นปิดหมด นี้ทางออกทางเข้ามีการตรวจด้วยอุณหภูมิครับ นี่รถเช่าเพิร์ธยังอยู่นะฮะ นี่เป็นโซนที่ต่อเติมใหม่ที่เห็นนะฮะสงสัยคงจะรับกรุ๊ปทัวร์นะ ที่เราเห็นเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวก็ออกตรงนี้ครับไปขึ้นรถแท็กซี่ โอ้ลานว่างครับ ไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้ เดินข้ามสบายมากครับไม่ต้องกลัว ทุกทีออกมาเลิกขึ้นแท็กซี่ข้างนอกเนี่ยตรงนี้จะได้ไม่เสียตังค์เนี่ย ก็ คือไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมห้าสิบบาทเนี่ยเดินมาข้างนอกเนี่ยต้อง เดินมาง่ายๆครับรถ รถจะเยอะมากครับนี่ว่างเปล่าครับ Airport Bus ยังมีอยู่ครับนี่ เอ หนึ่ง แต่ว่าผู้โดยสารคงน้อยครับช่วงนี้ ก็เดินออกมาที่วิภาแล้วครับเมื่อกี้ตรงก่อนออกเนี่ยจะมีคิวรถตู้ไปสุวรรณภูมิด้วยนะฮะ หกสิบบาทแต่ว่าช่วงนี้เขาจะไม่วิ่งช่วงกลางวันนะเขาจะวิ่งช่วงเช้าจนถึง สิบโมงครึ่งแล้วก็ สี่ห้าโมงเย็นอีกรอบหนึ่งนะฮะ เพราะว่าช่วงโควิดคนน้อยครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะมาขึ้นแท็กซี่ตรงนี้ร้าน Family Mart นะครับ ก็พามาดู ดอนเมืองยุคโควิดนะครับแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมสวัสดีครับ